สวัสดีค่ะ ตอนนี้มันอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่นะคะ ตอนนี้รถไปแล้ว รถคันเล็กไปแล้วมาดูสิ 2,400 ปีนะคะคุณผู้ชมมาถึงแล้วนะคะ ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดอเมริกานะคะ มาถึงแล้วนะคะ รถก็ผ่านไปแล้วนะคะ 2,400 year ความสูงนะคะ 315 ฟุตนะคะ สูงมาก โอ้โหมาจากคนกลางนะคะ สาธุสาธุ ว้าว ค่ะคุณผู้ชมคะ ทีนี้เราได้เห็นรถไปแล้วเข้ามาดูนะคะว่า ความสูงแบบ150 ฟุตนะคะ 156นี่มือพอดีเท่ากับสุดมือแหม่มเลย 2,424 ปีนะคะ It's 2,400 year ago and 315 feet and it's allowed 24 21st feet ความกว้างนะคะ สาธุ ใครที่ดูชมรายการของทีวีขอให้โชคดี lucky นะคะ เพราะว่าต้นไม้นี่ 2,400 ปีนะคะ ถือว่าโชคดีมาก ๆ เลยที่มีโอกาสได้มาเห็นนะคะ ต้นไม้เดี๋ยวไปดูซึ่งบนสวยมาก ดูแล้วเหมือนของปลอมแต่นี่ของจริงนะคุณผู้ชม ของจริงดูด้านบนเนี้ยสวยมากนะคะ เนี่ย ดูด้านบนนี้สวยมาก ถือว่าวันนี้รายการของเรานะคะ พาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้ใหญ่ที่สุดในเมืองสหรัฐอเมริกานะคะ ตอนนี้ รถทัวร์ทุกคนจะเข้ามาลอดใต้ท้องต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวพอรถไปแล้วเดี๋ยวแหม่มจะเข้าไปขอลอดนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล อย่างน้อยเราได้อาศัยใบบุญนะคะ ต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุ 2,400 ปีนะคะ ต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่นแก่เรานะคะ ก็พอดีรถของเราไม่ได้เอาเข้ามานะคะ ก็มาทำรายการอยากจะเห็นภาพรถนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มากันเยอะเลย บรรยากาศอย่างนี้นี่คือสหรัฐอเมริกานะคะแหม่มทีวีช่วงตะลุยออนทัวร์อยากนำเสนอต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกานะคะ ความสูงนะคะ 315 ฟุตนะคะ อายุนะคะ 2,400 ปีผ่านมานะคะ วิทยาศาสตร์ได้ คิดค้นแล้วก็ได้ทำประวัติไว้นะคะ เนี่ย หมายเลขนะคะ 856ใครอยากถูกหวยก็ ลองเสี่ยงดูนะคะ <laughs> ไม่ได้บอกใบ้หวยนะคะ ความกว้างนะคะ ความกว้างบริเวณรอบของ ต้นไม้เนี่ย 21 ฟุตนะคะ ถ้าถามว่าน่าจะเป็น 20 คนนะคะ จับมือถือแขนกันก็ยังไม่พ้นนะ ต้องต่อนะคะ เนี่ยนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ บรรยากาศเลยถ่ายมาให้คุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ ได้ชมนะคะ อยู่ไม่ไกลจากซานฟรานนะคะ เนี่ยก็จะมีคิวมานะคะ ไปแล้วนะคะ ดูนะคะ ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด มาเดาคิดว่ารถกระบะคันนี้จะรอดไม่ได้นะคะแต่คันแรกนั้นรอดไปแล้ว คันนี้ไปไม่รอดค่ะ นี่คือรถที่จะลอดเข้าไปนะคะ ต้นไม้ใหญ่ มาลุ้นกันว่ารถคันนี้จะไปได้ไหมนะคะ คิดว่าได้นะ คิดว่าได้ ของจริงค่ะ รถเข้าได้ ต้นไม้ที่สูงที่สุด ไปแล้วผ่านไปแล้วไปดูด้านหน้านะคะ สุดยอด และแล้วผ่านไปได้โอ้สุดยอดเลย Amazing Amazing อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ บาย ฮักหนุ่มไกลไกล ผู้ใดก็พาเพมัง หัวอกแม่ห่างจังคอยมันน้อยหัวใจ ทุ่มเทให้เบิดมีแต่เกิดปัญหาหัวใจ ไผเดละอายอยากเคียงข้างแม่ห่างจังหนู ฮักหนุ่มบ้านใด ไผไผกะมาตัวต้ม อยากได้อยากจม ห้องใส่เข้าไปในหู สร้างมาตัวเป็น เห็นข่อยแม่ห้างบ่หู อยากเด้อยากมีเนื้อคู่ มีหรือไม่คนใจหาจริง แม่ห้างสำน้อยจังข่อยนี่100%อีหยังก็เป็นทุกอย่างบ่อ้างเรื่องจริง บ่เสือหักดูสิฮู้ว่าจริงบ่จริง แม่ห่างสำน้อยสิ่งสิ่ง หักบ่นายย่านแต่สายขี้ตัว หักหนุ่มไกลไกล ผู้ใดก็เหมือนเหินห่าง ติว่าแม่ห่างเพิ่นแอนตี้บ่ให้มีผัว เห็นใจนะตีแม่ห่างก็มีต้นตัว ที่ห่างย้อนสายขี้ตัว ตัวคอยจังได้เป็นห่าง แม่ห่าง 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 แม่ห่างสำน้อย จังคอยมี100%อีหยังก็เป็นทุกอย่างบ่อ้างเรื่องจริง บ่เสือหักดู สิฮู้ว่าจริงบ่จริง แม่ห่างสำน้อยสิ่งสิ่ง ฮักบ่นายย่านแต่สายขี้ตัว ฮักหนุ่มไกลไกล ผู้ใดก็เหมือนเหินหา ติว่าแม่ห่างเพิ่นแอนตี้บ่ให้มีผัว เห็นใจนะตี แม่ห่างก็มีต้นตัว ที่ห่างย้อนสายขี้ตัว ตัวคอยจังได้เป็นห่าง
สวัสดีค่ะ ชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้ทุกครั้งนะคะ และคุณจะไม่พลาดสื่อสารแหม่มทีวีค่ะ
สวัสดีค่ะแหม่มภาวดีค่ะวันนี้นะคะแหม่มมี แป้งพิเศษนะคะที่จะมารีวิวแล้วก็มา แนะนำคุณผู้ชมนะคะว่าแป้งดารานะคะที่แหม่มไว้ใจแหม่มใช้แป้งดาราเบอร์3นะคะซึ่งเป็นแป้ง two way นะคะกันน้ำ 100% กันแดด 50 UV นะคะแล้วก็มีส่วนผสมวิตามิน E ในด้วยจากคนที่ผิวหน้าที่ไม่ชุ่มชื้นนะคะทาเข้าไปผิวหน้าจะชุ่มชื้นวันนี้ก็เลยเอามาสาธิตให้คุณผู้ชมนะคะวิธีทาแป้งนะคะง่ายนิดเดียว แปะเข้าไปนะคะแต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 ะอย่างนี้นะคะ เนี่ยทีละครึ่งหน้านะคะแล้วก็ทาลงแบบนี้แล้วก็รอบๆด้านทุกด้านเลยนะคะข้างนี้ก็เหมือนกันแตะๆนะคะเพียงเท่านี้นะคะหน้าคุณก็จะติดทนแล้วก็อยู่ทั้งวันแล้วก็สำคัญนะคะเวลาเหงื่อออกนะคะแป้งไม่หลุดเลยค่ะใช้วันหนึ่งนะคะครั้งเดียวนะคะตลับหนึ่งใช้ได้ถึง3เดือนใครที่มีปัญหาผิวหน้า แห้งนะคะหรือว่าผิวหน้ามันเกินไปนะคะลองหันมาใช้แป้งดารานะคะคุณสามารถสั่งซื้อได้นะคะทาง Facebook แหม่มภาวดีนะคะแล้วก็สิ่งที่จะแนะนำใครที่มีปัญหาเรื่องคิ้วนะคะดินสอเขียนคิ้วดารามาแล้วค่ะมี2เบอร์นะคะเบอร์ดำแล้วก็เบอร์สีน้ำตาลนะคะสังเกตได้จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะจะเป็นสามเหลี่ยมไม่ต้องไปเหลานะคะเหลี่ยมแรกนะคะเป็นมุมที่คมเฉียบมากเหลี่ยมที่2แบนนะคะนอนลงไปมันก็จะเป็นแบบนี้เพียงเท่านี้นะคะคุณก็ได้สวยคิ้วสวยแบบคมชัดเป๊ะเลยนะคะฝากไว้แล้วกันนะคะแป้งดาราค่ะจากแหม่มภาวดีนะคะ นี่เลยค่ะ ใจดีแล้วบอกต่อนะคะ แหม่มวางใจใช้แป้งดาราค่ะสวัสดีค่ะ
แพ้เกมอ่อนแต่ ถูกเขาเอาใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มก็มารีวิวแป้งดารานะคะ เบอร์ 3 แป้งของเรานะคะ เบอร์ทั้งหมดมีทั้งหมด 3 เบอร์นะคะ 1 และ 2 และ 3 ผิวแหม่มเองนะคะ เป็นผิวที่ผิวผสมนะคะ เหลืองบ้าง ผิวคล้ำบ้างนะคะแหม่มก็เนี่ย ใช้ตัวนี้เป็นธรรมชาติค่ะเบอร์ 3 แตะๆนะคะ ข้อสำคัญเวลาถ่ายรูปนี้เป๊ะเลยค่ะ สวยมาก ลองใช้ดูนะคะ แหม่มวางใจใช้แป้งเบอร์ 3 ค่ะ สนใจ inbox เข้ามาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เบอร์ 3 ค่ะ อ๋อ ลืมไป มีดินสอด้วยนะคะ แหม่มใช้ดินสอสีน้ำตาลนะคะ ดินสอเขียนคิ้วดารานะคะ เขียนคิ้วดารานะคะ ซึ่งแบบไม่ต้องเหลาเลยนะคะ ใช้ดีมาก
หลายปีไม่มีหลักสูตร
จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ มีสีดำและสีน้ำตาลค่ะ
เรื่องผู้ชายทำใจไม่เป็น แพ้เกมอ่อนแต้มถูกเขาเอาใจเช้าเย็นเพิ่งรู้รสชาติเมื่อเห็น เจียนตายหัวใจ อ่อนแอ เบื้องหลังมองไม่ร้องไห้ทุกคืนโดนเขาหลอกชมคมคืนไร้ค่าน้ำตาผู้แพ้ นี่หรือคือช่างเสริมความงามซ่อนความอ่อนแอ ปากป้ายปิดร้านนานแน่ เบื้องหลังสาวช่างเสริมสวย